สนุกกันต่อไปจ้า
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
โอ้โห
จะทำยังไงดีนะ
เฮ้ย
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
เออ
จะทำยังไงให้รู้
โอ้โห
ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักไอ้ฉันจะทำยังไง
เฮ้ย
ยังไงกันวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
จะทำยังไงดี
เก็บด้วย
ให้เธอเข้ามาใจใคร พี่นัท จ้องตา
เราทราบความใน
เอ้า มาใกล้ๆสิ
จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว
โอ้โห แม่
ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรับเปิดเผย
ใครวะเนี่ย
หน้าตาก็เห็น เอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นท่าตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสิร์ฟเธอเฟอยังเคยไปโทรเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
รอ
จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน
สวยๆทั้งนั้นเลยเว้ย
นาทีสุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน
โอ้โหจ๋า
ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ
ลบ
อยากแต่งงานกับเธอ
สโลค่ะ
อุ้ยตายแล้วเพื่อน
โอ้โห
โซโดขอสามชาติมันหน่อยค่ะ
โอ้โห โอ้โห แม่
เฮ้ย ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะเธอ
อีหนูเก็บด้วยลูก
อุ้ย พี่ขาอย่าเอาไม้ไปเขี่ยค่ะ
เบาได้เบา
มึงอะเบาได้เบา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อีหนู
ทำไมโง่โง่จริงๆเลย
พกบ้าจ่างมาด้วยเหรอลูก
เปล่าครับพ่อขา ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว ที่นี่เหรอที่นี่คือเรือมาทาน
อุยตายแล้วหนูก็มาผิดที่สิ
ของ ทำไมอ่ะ
หนูมาประกวดรอยสัก
ใช่เหรอ
มาประกวดอะไรที่นี่
อุ้ยแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
สักตัวนูนด้วยดูสิน่ะ สักอะไรมา
สักนอนบุ้ง
เดี๋ยวอ้าวอีนี่โรคหัวใจนี่เนี่ย
จะตายค่ะแต่เดี๋ยวดีขึ้น
อ๋อเป็นอะไร เป็นอะไรฮะ
เป็นลิเกค่ะ
กูรู้แล้วว่าเป็นลิเกคนอื่นเขานั่งกันปกติทำไมมึงต้องนอนแบบนั้นน่ะ
ชอบ
เอาแล้วแต่มึงฮะ
คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน นี่อีหนูโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย
คุณพ่อ
นี่เป็นใครมาจากไหนนี่ลูก
เอ้าหนูเป็นเพื่อนบุษบาบุษบงเขาจำหนูไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ
อีหนูชื่ออะไรลูก เฮ้ยมึงอะเฮ้ย
เฮ้ยมึง
ชื่ออะไรลูก
อีเวนนั่งหลับหรือไงล่ะ
นี่
ชื่ออะไร
ป้าชื่ออะไรอะ
ปูมึงชื่ออะไร
ฮะ
ป้า
เป็นสาวอยู่
อ๋อยังสาว
หนูชื่อหมอนทอง
หมอนทอง
อันนู้นหมอนทอง อันนี้ชะนีค่ะ
ชะนี
หมอนทองชะนี
หนูก้านยาวค่ะ
เชื่อ
และอีนี่ล่ะ
หมอนทองชะนีแล้วก็
ก้านยาวค่ะ
การยาว
ก้านยาว
แล้วหนูอ่ะ
สู้ไม่ได้อะพ่อ
สู้อะไรไม่ได้
ก้านยาว
เพราะ
เขาถามชื่อ
พ่อถามชื่อ
ชื่อหนู
อะไรนะฮะ
ถามชื่อ
อันนู้นชื่ออะไรนะ หมอนทอง อบจชัยนาทครับพ่อ
เนี่ย ไม่ใช่มาเตะฟุตบอลเจ็ดสี
มันเกี่ยวกันตรงไหนเล่า
ล่าสุดก็เพิ่งแข่งกันไปค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนแล้วมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอ้าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวคุณพ่อหนูก็มายินดีกับเพื่อนไงคะอยู่ไหนคะเพื่อน
อ๋อมายินดีกับบุษบาบุษบงนี่ลูกสาวพ่ออยู่ในบ้านเลย
ค่ะ ในบ้านเลยงั้นหนูไปหาเลยนะคะขอบคุณครับพ่อครับ
ใช่ อ่ะอยู่ซ้ายมือเลย
ได้ของพ่อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปพ่อค่ะ
ประตูแรกเลยลูกไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยพ่อมีธุระ เดี๋ยวต้องรอเพทายไพฑูรย์และไอ้สองตัวนั่นอีกเดี๋ยว
เอาแล้วครับ
อ่ะสี่คนมาดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเอาแล้ว
องค์ราชบุตรนี่